เปิดประธานแห่งนี้ในนามของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งให้งบประมาณมาเนื่องจากว่า ท่านได้ร้องขอไปเราทราบถึงความเดือดร้อนโดยมีสมาชิกสภาจังหวัดทั้งจังหวัด ยกมือให้หมดนะ เริ่มต้นก็ต้องเห็นความสำคัญของสจอำเภอนาดีก่อน
สุนทรวิลาวัลย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี กระผมนายวัชรพลศรีอวนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาดี ต้องขอขอบพระคุณท่าน ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดสะพานโครงการคสสร้างสะพานคสรบ้านกระเดียงหมู่เก้า อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีในครั้งนี้
นะครับอ่า นะครับ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะ
กามังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิ
นะครับเพื่อ ได้บอกกล่าวในลำดับที่
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมสัมพุทธิอาตวิ จตวาทสัญจ ตาลิสสหสเก วิสติสตสห ทสะภวตุเตชยมังคลา กิเรง โยมหาการุณิโกนาอิตายสัพพ
สอง สาม
ของเรา
ขอขอบคุณนะครับ หน่วยงานราชการ
นะครับท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระเดียงของเรา
อบจ และอบตของปราจีนบุรีนะครับ
นะท่านก็เห็นความสำคัญในเรื่องนี้มีการปรับปรุง
อบต นาดี ที่อำนวยความสะดวก
นะครับในเขตพื้นที่
ได้สร้างสะพานขึ้นมาใหม่เพื่อสัญจรนะครับ
ในบ้าน กระเดียงหรือว่าโรงเรียนกระเดียงของเรากันนั่นเองนะครับ
สัญจรให้ประชาชน ได้ ได้สบายนะครับ
ดังนั้นจึงเชิญชวนให้ญาติมิตรสหาย
ในรอบเจ็ดสิบปีที่ผ่านมาก็ได้รับความเดือดร้อนในการ
นะครับ มาร่วมกันนะครับมาร่วมด้วยมาช่วยกัน
สัญจรไปมาเพราะว่า
นะครับมาเป็นเจ้าภาพนะครับทอดผ้าป่า
ในรอบเจ็ดสิบปีมาแล้วนะครับก็มีสะพานไม้
นะครับการศึกษาเพื่อเทพื้นคอนกรีตบริเวณโดม
ถ้าถึงน้ำหลากขึ้นมาก็ไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้
วัดอ่า
ผมก็ยินดีที่เป็นตัวแทน
บริเวณโดม นะครับโรงเรียนบ้านกระเดียงกันนั่นเองนะครับจึงประกาศและประชาสัมพันธ์บอกกล่าวเล่าแจ้ง
พี่น้องหมู่เก้าตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับหมู่บ้านกระเดียง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ให้กับญาติมิตรสมัย นะครับ ได้รับทราบกันกันแล้วกันนะครับ
ที่ได้สะพานแห่งนี้
เดี๋ยวก็คงจะตอนนี้ทางพระเดชพระคุณท่านได้
ต้องขอขอบคุณมากๆทุกภาคส่วนเลยนะครับหน่วยงานราชการ
ฉัน
ที่
พระทหารแล้วนะครับ
อำนวยความสะดวก
ก็จะได้ทำประกอบพิธี
ได้สร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมานะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
นะประกอบพิธีในเบื้องต้นก่อน
มากจ้า ดีใจที่ได้มาทำสะพานที่อบอบจอบตอะไรมาทำช่วยค่ะ เมื่อก่อนฉันเดิน เดินในทั้งสะพานสะพานไม้ พอใช้สะพานไม้ได้มาใช้สะพานในปูนนี่ดีใจมากค่ะ
ที่ผ่านมาลำบากไหมใช้สะพานนะ
ลำ ลำบากในภายที่ฉันเกิดมาเกือบจะเจ็ดสิบปีแล้วฉันดีใจมากเลยนี่จ้ะ